เรื่องกรณีเด็ก 14 จำได้ใช่ไหมที่คุณหมอเหรียญทองคุณผู้ชมครับออกมาเปิดเผยกับทางช่อง 8 คุณหมอเหรียญทองแน่นหนาผอ.โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะคุณหมอยอมรับว่าตบเด็กแล้วก็จับเด็กแก้ผ้าเพราะว่าเด็กเองเนี่ยสูบบุหรี่ในสิ่งที่ห้าม
ในห้องน้ำอืม
แล้วแต่เด็กไม่ฟัง
ค่ะ
ล่าสุดดูวงจรปิดก่อนครับวันนี้มีวงจรปิดตอนที่น้องถูกสั่งแก้ผ้าแล้วเดินร้องไห้ออกมาที่ปากซอยภาพมันถูกบันทึกเอาไว้ได้คือวันนี้เสียงสังคมเนี่ยก็มองสองด้านมุมหนึ่งบอกเฮ้ยคุณหมอแรงไปหรือเปล่าแต่คุณหมอก็ยืนยันว่าผมก็จะจัดการแบบนี้แหละ
ค่ะ
เมื่อวานนี้เรายังไม่เห็นภาพนี้ที่ว่าน้องถูกสั่งแก้ผ้าแต่ภาพนี้เป็นวงจรปิดนะครับในซอยแจ้งวัฒนะเพราะมันจะเป็นที่ตั้งของโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะปรากฏว่าภาพนี้บันทึกเอาไว้ได้แล้วก็พบว่าเด็กคนนี้ถูกสั่งให้แก้ผ้าจริงๆจนกระทั่งเดินไปที่ปากซอยและสุดท้ายมีคนช่วยเลยยืมโทรศัพท์บอกกับญาติแล้วก็ใส่เสื้อผ้ากลับมาตรงนี้ฮะสำคัญวันนี้ที่มันพีคที่สุด นอกจากภาพนี้โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะตัดสินใจคืนของให้เด็กคุณผู้ชมดูของที่คืนนะฮะเพราะคุณหมอสั่งแก้ผ้าแล้วเก็บเสื้อเอาไว้วันนี้ที่พีคดันไปเจอผงขาวฮะ
ค่ะ อืม
อยู่ในกางเกงเด็กเปิดภาพตอนเจอของแม่เด็กก็อึ้งพูดไม่ออกนะฮะ
ค่ะ
ไหนเปิดเสียงขึ้นมาเนี่ยฮะ วันนี้ตอนที่ส่งคืนของคุณผู้ชมฮะนี่ฮะซองสีขาวนี่คือผงสีขาว
บอกด้วยไหมว่ามีไฟแช็ก ไม่ได้บอกว่ามีไฟแช็ก
แต่หลายคนก็วิจารณ์กันอีกต่อให้เป็นผงขาวก็ต้องแยกกันนะระหว่างทำร้ายก็คือทำร้าย
อืม
ผงขาวก็คือผงขาวล่าสุดเด็กยืนยันแล้วนะฮะเด็ก14 ผงขาวที่เจอ
แต่คุณแม่ก็ยืนยันไม่ได้ว่าถุงซิปเป็นของลูกเรา
คือเฮโรอีน
เฮโรอีน
หรือเปล่า
คุณผู้ชมฮะ คือเฮโรอีน
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวตำรวจกำลังจะไปเอาตัวเด็กนะฮะมาสอบเพราะจะต้องสอบพร้อมกับสหวิชาชีพ
แต่คุณแม่ก็ยืนยันไม่ได้ว่าถุงซิปเป็นของลูกเราหรือเปล่า
อืม
ขณะเดียวกันเมื่อยืนยันว่าเฮโรอีน เด็กบอกกับทางคุณแม่มาบอกว่าไปซื้อในซอย
แต่คุณแม่ก็ยืนยันไม่ได้ว่าถุงซิปเป็นของ
ค่ะ
ลูกเราหรือเปล่า
การซื้อในซอยครั้งนี้ซื้อมา50 บาท
50บาท
คุณผู้ชมครับกลายเป็นว่าเด็ก 14 ซื้อ
แต่คุณแม่ก็ยืนยันไม่ได้ว่าถุงซิปเป็นของลูกเราหรือเปล่า
เฮโรอีนแล้วไอ้ตอนที่สูบตอนที่โดนหมอตบเนี่ยเอาจริงคือบุหรี่หรือควันอย่างอื่น
อืม
ล่าสุดจะมีเสียงคุณแม่นะฮะหลังจากรับของคืนคุณแม่ก็อึกอึกอักอักพูดก็ไม่ค่อยออก
ค่ะ
คุณแม่บอกอันนี้หนูไม่มั่นใจค่ะหนูไม่รู้หรอกในกระเป๋าลูกมีอะไรหนูยังไม่ได้คุยกับลูกน้องยังไม่ได้บอก มีเสียงแม่นะฮะหลังจากเจอว่าเป็นเฮโรอีนฟังเสียงแม่ฮะ
คุณแม่ก็ยืนยันไม่ได้ว่าถุงซิปเป็นของลูกเราหรือเปล่า
คิดว่ามันเป็นอะไรอ่ะ
ไม่ทราบสิคะไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นะคะ
อ่า
คุณแม่เองถ้าเกิดไอ้ถุงที่เห็นอยู่ในเนี่ยที่ตรงนั้นตรงเนี้ยมันเป็นของลูกชายเราเนี่ย
อันนี้ไม่
จะบอกแน่ครับว่าเขาเป็นอะไรใคร
อันนี้หนูมั่นใจว่าหนูไม่รู้ค่ะ
เราไม่รู้ใช่ไหมว่า
ค่ะไม่อันนี้หนูมั่นใจว่าหนูไม่รู้ค่ะ
จะบอกแน่ครับว่าเขาเป็นอะไรใคร เราไม่รู้ใช่ไหมว่าในกระเป๋ามีอะไรบ้าง
ค่ะไม่ทราบเลย ไม่ทราบเลยค่ะ
ได้คุยกับตัวน้องหรือยังครับ
ก็คุยกับตัวน้องไอ้วันที่น้องบอกว่ามีแค่เสื้อผ้าแล้วก็บ็อกเซอร์แล้วก็รองเท้าแล้วก็โทรศัพท์ที่โดนยึดไป
น้องเขาว่ามีอะไรบ้างในถุง บอกด้วยไหมว่ามีไฟแช็ก
ไม่ได้บอกค่ะ
ไม่ได้บอกว่ามีไฟแช็กไม่ได้บอกว่ามีถุงซิป
ไม่ได้บอกเขาบอกมีแค่นี้
บุหรี่อ่ะ
บุหรี่ไม่มีไม่ได้บอก
คุณผู้ชมครับทั้งหมดนี้เป็นเรื่องใหญ่นะฮะเด็ก 14 เมีย 17 เมียท้องมารักษาโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะเมียมีอาการผิดปกติเด็กในครรภ์คุณหมอช่วยคุณหมอบอกว่าผมไม่ได้คิดเงินแต่มันฝ่าฝืนคำสั่งเมื่อวานคุณหมอบอกผมไม่รู้หรอกว่ามันน่ะอายุเท่าไหร่ผมก็เรียกว่ามันกุ้ยแล้วก็ตบมันจริงๆวันนี้ทนายรัชพลนะฮะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือแม่เด็กกับเด็กนะฮะ
ค่ะ
พาไปแจ้งจับหมอเหรียญทองนะฮะโดยตัดภาพไปที่สน.ทุ่งสองห้องเห็นบอกว่าแจ้งดำเนินคดีกับหมอเหรียญทองเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยวันนี้ตอนที่เข้าไปแจ้งความนั้น ทางด้านของทนายรัชพลบอกว่าจะมี5ข้อหาหลักๆมีอะไรบ้างอธิบายอย่างรวดเร็วเลย
ค่ะเรื่องของการทำร้ายร่างกายนะคะแล้วก็ยักยอกทรัพย์ข้อหาที่3ก็คือข่มขืนใจให้ผู้อื่นกระทำการ
มีกักขังหน่วงเหนี่ยวและกระทำอนาจารก็คือเรื่องของการแก้ผ้า
กักขัง อนาจาร